ใบยานางคืออะไร
คันอยู่บ้านเขาแล้วเขาตำอัน ใบยะนางเขาบ่ได้ยองเลย นี่แหละอันยองไข่กูได้ สวัสดีทุกคนวันนี้เราสิมาหาหน่อไม้มื้อแกงเซฟเปอร์เพิ่นถ่ายอยู่หั่น มาเด้มาเบิ่งก้อนหน่อไม้นี่ ถ่ายไปเลย นี่ตัวนี้ค่ะ ใหญ่เลย
อันนี้ง่าย
ได้แหนงมันก็มี
เอามา
บ่สิหักเอาแหนงมัน
เอามีดมาปาดเอาเลย
หืม เออจะพอเลย เพิ่มมาอ่ะ
นี่ไปเบิ่งคุณยายหาหน่อไม้
ง่ายง่าย
อืมนี่อย่างนั้น
สิเลย
เนาะ
<laughs> ตกก็ไม่บ่สิปะ
ปาด
เออเนาะแหน่งอะ
ปาดหลุมเพิ่งถืออีกว่ามึงกัน
ประหยัด
อยากซื้อแล้ว
โอ้มื้อนี้คือสิพอแข็งอยู่เนาะ
อ๋อเนี่ยนะ มันฮะ
มีอยู่หน่อไม้นะ
นี่นะ
สิเลย
เราลงตรงนี้ไหม มาปาดเอาอย่างนี้นะ
หักเอาเลยนะ
หาไหม
นี่แหนงมันก็แหนงมันก็หลายเลย
แต่มันขี้เหนียวใบแหน่ง
น้อยหาว่างที่ห้ามือนี่ เอา
ดูพี่ทั้งหลายนี่ นี่แหนงมาค่ะ แซ่บแต่แกงแหนงกะ
มันว่าน้ำที่เห็นอยู่นะก็ตูดมันก็ออกน้ำ
อ่ะกระโตดก็มีเลย เด้เด้ ได้ถ้วยหนึ่งแล้ว
ได้แล้วคุณ
นี่แต่มันนั่น
หน้าหนึ่ง
แม่มันอันนั้น แต่มันยังกินได้อยู่แม่มันคุ้ม
เจ้ามันก็เป็นอันนั้นแล้วเนาะ
มันก็ต่างกันเนาะ นี่
หน้าตัวนี้นะ
ตัวเลิก
นี่อยู่หน้า
นี่ตัวนี้ก็ง่ายอยู่ เลิกสิหักอ่ะ ดี ได้แล้ว
ได้แต่ยอด
เยี่ยมมาไปเห็นเลยนะ
แหนงมันอยู่นึง
บางน้อยมันตัดมันตัดจะเป็นหัวเป็นตัวเจ็บมันตัดให้มันเป็นโตให้มันเอา กูตัดไม่ได้กูซื้อแต่
นี่แน่สุดละ ขึ้นแล้วบน ขึ้นเอาแนงหน่อไม้เอา
ได้ตาม กูตาม
นี่ มันอยู่ไหนผู้นู้นตัวนี้นะ
อืม
นี่
นะ
อยู่หลุมพี่
อยู่ที่หลุม
ยาพี่น้ำมาดู งานทำไมวะ เออตัวนั้นแหละ
อืม
นี่ตัวนี้หักลงมาแล้ว
หลุมตรงที่ลอยเอามีดมาตัดเอา
โอ้
อืม เชื่อมีด
นี่เราเสียเอาตัวนี้มันยังเอาไม่ได้ พอหน่อไม้ ได้ปะเอ
เยี่ยมมึงหายไปเถอะ ยืดในนี้แล้วมึงหน่อยต้นมึง
มันอยู่ไหนผู้โน่
อืม อันนี้ก็ตัดอันนี้ก็ได้ นะ
นี่นะ
อืม
ได้ตน นี่อันนั้นมันกระโดดมันปั่น <laughs> นี่เดี๋ยวดูลุงกัน
มากมาก
เด้
เจ้าสั่งไป
แม่นพ่อแล้ว อ้าวมันคือเป็น
ซับเอาแม่ตัวนี้นะ
สีแนวนี้เนาะ ออกแดง
เอาแม่ดิในต้นเอาแม่ตัวนี้เอาตัวนี้พ่อมาจ้ะ
เอาไปได้
ลงใหญ่เลยทุกคน ป้าลงใหญ่นะ เอาอีตัวนี้ให้พ่อ
อ๋อกระดาษ
อ๋อ
ตัวนี้ก็คือ
เอากระดานบ่
คุณเถอะ
มันเยอะกระดานเนาะ
อ๋อ
เอา <laughs> จังพ่อมันจังสาบเลยยาก
ได้อยู่ติใบเอา
พอแล้ว
ยังมัน
อาดละ
เอาละ มาสิมาใบกันนี่ ใหญ่เติบเลยมีตัวใหญ่กันนี่
มันจะเป็นแมง
อืม
ไอ้ ช่างหลุมมันจะบอก มันหมอสีแดงยืน
ยังแต่ก่อเดียวเนี่ยเออกับก่อนั้นเนาะก่อนั้นทะเลขึ้น
แกะง่าย
ง่ายโด
เสื้อผักสะแงงหอม
แก่จานให้กับบุเร
เอาสารมาได้ช่วยยัง
เป็นที่ตารางนะ
ตัวนี้เป็นตะกินอยู่บ่เนาะ มันยังคือกระดังอยู่นะ มันเป็นกินทำบ่ดัง บ่ได้ค่ะโอ้เสียดาย
อืม เบิ่งแต่มันเอาเนี่ย
มันน้อยจังมันไปแล้วก็อาจจะตุ๋ยแล้วนะ
อาดแล้ว
อ่านเลยกันไปแล้ว
ไปหาตุ๋ย ยังงูแล้วหามันกินผักก็กินบ้ามันไม่กิน
ให้เรา ได้ทีนี้ ว่าสิไปหาต่ออยู่หน้า นี่มานี่ มานี่ มา เอามา สบายดีกล้องเออใหม่ดู เห็นบอกยูทูบเออใหม่นี่สบายดีดู
เอาไปดี
จะซื้อยัง
ที่ตัวนี้
เอาว่าดีๆนะแม่
ไปก็ยังมาตากเครื่องบ่ลูก
ดู พอเบิ่งเลยพอ ได้สำนีว่าจะไปหาต่ออยู่ไหนอย่ามาบุกพกเอง มาทุกคนเฮามาฮอดที่ที่สองแล้วอยู่นะ เฮาเบิ่งเอาไม้ออกลายอยู่เลย เดี๋ยวเขาเบิ่งเลย
อืม นี่ อืม
นี่ได้หลายแล้ว เฮาเอาตื่มบ่หลายก็ได้ เอาตื่มพอ ได้หนึ่ง
ตั้ง
เอาให้เป็นดอก อ่อนมาดี นี่ถอดปกออกไปแล้ว งามงาม นี่เข้ามาใกล้ๆกัน
หืม
เข้ามาใกล้ๆกันค่ะ
หืม
เข้ามาใกล้ๆกัน แต่มาค่ะเดี๋ยว
เอาเปิดโทรมา
ไปบอก
อืม
พาทุกคนมาดิปลาหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ก็ออกหลายๆได้ เพิ่นเฮาฮู้ว่าอยู่นี่อันหน่อไม้ออกหลายเฮามาหาอยู่นี่ก่อน
อืมแหน่งนั้น
<laughs> หลาย
อืม ตัวมันอันนั้นนะบ่เอาก็ได้ตัวมันเป็นเนื้อนะ
งามมาดี นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ ว้าวไม่ใช่
อืมบ่ มันสิบ่กระดันบ่
โอ้อ่อนเลย
อืมเอามือลายกินบ่หมด <laughs> จะอ่อนเอาไหม เนอะ แหน่งอยู่นี่นะเอ้ยไหม อืม
เออ บัดนี้เฮาก็พอเลยเนาะ มื้ออันพบกันอยู่ห้านเด้อทุกคน มันได้หลายแล้วพอแกงแล้วหน่อไม้สึก ยังหลายอยู่ โอเคพบกันอยู่เพื่อน มาเฮาก็อัน มาใบมาอันทุบอีหยังแล้วเลยเนาะสิลงมาต้มนั่นเลย ได้หลายเติบเด้อ พอดีแกง นะ เอาลงหม้อ น้ำลาย เชื่อน้ำลายเพื่ออัน มันจืดได้น้ำมันแห้ง ต้มไว้เพื่อมันได้ทีแล้วก็จะแกงเนาะ
มาตอนนี้เราก็
ตำกระเบือ
ตำข้าวเบอร์
ตามข้าวเบือ
คันบ่ใส่ข้าวเบื่อซั้นบ่แม่นแกงหน่อไม้เลย ใส่กระปูแดงนำเนาะทุกคนมื้อนี้
หมักแบบเผ็ดๆนะก็เลยใส่หมักเผ็ดหลายหน่อยหนึ่ง
เฮ้ยเจ้าถ่ายบ่ตอนเจ้าใบหน่อไม้
เด้ตัวนี้เครื่องใส่
ตัวนี้แม่นเครื่อง อันนั้นเนาะ ของมันมี เห็ดหูหนูมีมะอื้อมียอดหมากบวบ และที่ขาดบ่ได้ก็คือผักขะแยะผักขะแยง
ตัวนี้อัน แยกขะแยงกับ ปูแดง
มื้อนี้เราแกงหน่อไม้ใส่กับปูแดงเนาะทุกคน อยู่บ้านเนี่ยแต่ว่าได้ใส่ผักขะแยงแต่ว่าสิเจ๊กเลยเนาะ แต่ได้ใส่อันปูแดงนี่
ปูแดงหอมเลย
ตอนนี้เราก็สิมาเริ่มแกงแล้วเนาะตอนนี้ทุกคน น้ำยานางเนาะ ที่เราปั่นไว้ใส่ถุงไว้
ใส่ข้าวเบือน้ำ
เบื่อน้ำเพื่อบ่ให้กับเบื่อเหนียว ติดหม้อ
ผ่านขึ้นเลยเนาะ
หม้อเลย บางคนเขาก็ใส่เลยเด้เนาะตอนแกงเนาะ
แม่น เอาละจักหน่อยทำเอาผดก่อน เอาผดละเอาอันกระเบือเอาหยังลง แล้ว
ปูแดงจะใส่ลงได้เลย
แม่นจักหน่อย
มา
มาใส่อันนี้มันฟืนเลยเห็นบ่ เอาปลาสงาบดู นี่ กระปูแดง ล่างแล้วแล้ว โอ้ยยังมันคูดิ
ใส่กระปูแดงลงไปเลยทุกคน ใส่แบบเป็นโตเป็นเลย เซปเปอร์แช่น้ำก้อนเธอหนึ่งเลยได้มันแข็งเบิดเลย แล้วมาล้างน้ำละล่ามันคืนบัดนี้
นอกน้ำเย็นเนาะ นี่ตัวใหญ่อีหลี
มีแต่ตัวแม่ไข่เบิดกระปูแดงกะ
นี่
รส แกงหน่อไม้ใส่ปูแดงถือว่าสุดยอดแล้ว
จะแซ่บมาก หาหมอฟดจังหน่อย เฮ้ย
หม้อเริ่มเดือดแล้ว
เอานี่ลง
เราก็ใส่ ผักลงไปเลยเนาะทุกคน
เครื่องเคียง
มีหลายอย่างเนาะหลายอย่างหลายแนว แล้วก็เป็นหม้อบักใหญ่เนาะทุกคนเนาะ
ใส่กระเบอร์ลงไปเลย
ขาดบ่ได้เนาะตัวนี้ คือข้าวเบื่อ น้ำข้าวเบื่อ
ทีเด็ด
อยู่บ้านแกงแบบนี้บ่เฮ้ย
แม่น บ้านก็แบบนี้แหละสิ
หักเขาเห็นเขาสมูเขาก็ตำอันนั้นใส่เลยเด้ ใบยะนางใส่เลยเด้
คันอยู่บ้านเขาแล้วเขาตำอัน ใบยะนางเขาบ่ได้ยองเลย อันนี้แหละอันยองเอาแต่น้ำมัน โอเค
กินแบบใดก็แซ่บแบบนั้นเนาะ เอามาปิดฝาไว้พดก็แล้วเราสิมาใส่ปลาแดกเนาะทุกคนบัดนี้ นะทุกคน ขั้นตอนหลักเราก็สิมาใส่ปลาแดกเลยบัดนี้ปลาแดกเชฟเปอร์เฮ็ดเองเลยทุกคนมีปลาแซลมอนพร้อม
มี
มาเบิ่งหม้อแกงหน่อไม้เราเนาะ
ว้าวสวยแล้ว
ถือว่าพดเดือดแล้วเราสิมาใส่ปลาแดกลงเนาะทุกคนเนาะบัดนี้
ปลาแดก
ถือว่า ใกล้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะขั้นตอนปลาแดก
ปลาแดก
ปลาแดกเชฟเปอร์เฮ็ดเองเลยนี่ครับ ลงเลยเฮ้ย ตอนจะนำเด้อถึงนัว
ใส่ตอนน้ำเนาะ
ปลาแดกเชฟเปอร์เฮ็ด ปลาก็คั่วข้างในได้ทุกคนเอาขี้เอาหยังออกเบิด
เพิ่นเฮ็ดเองปลาแดก
กินถือว่า ทางบ้านจ้องห้องโอ้โห ใครตดวะ
ฮอดสองสามหลังคาพู้นแหละ
มีหอดปลาแซลมอนจักโหดส่ำใด นี่ปลาจนชิ้นปลาเปื่อยได้เลย
แม่น ให้น้ำนัวปลานี่มันออกดิจั่งแซ่บ
มีแต่ปลาขะแยงกับปลานั่นเด้ ปลาขาว ใส่ลงไปแล้วไหมใส่เปื่อยไว้
เขาล้วนยันเขาเบื่อมันติดหม้อ โอเค
ลองเคี่ยวมันลงตอนปลาแดง
เด้เริ่มเปื่อยแล้วเด้นี่
มันเละนะ
พอบ่
ใส่ลงอีกบัดนึงส่วนมัน เยี่ยม
หน้าตาแกงหน่อไม้ของเรา
แล้วเลยเนาะสมมาแล้วแล้ว
ถ่ายจักหน่อยแหละเฮาสิใส่อัน ผักสะแงงลงไปแล้วก็แล้ว ทีเด็ดก็คือ
ขั้นตอนสุดท้ายเนาะทุกคนที่เด็ดเลยก็ขาดบ่ได้คือผักขะแยงเนาะ หอมห่วยๆเฮ้ย
หอมมะลิเนาะ
ตา เจ้า สุดยอดเลย ปูแดง
กระดูก หน่อไม้ก็เป็นตาแซ่บแซ่บเลย นี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มากินข้าวนำกันเด้อทุกคน
มาเฮาก็สิได้มาจัด พาข้าวกินเนาะบัดนี้เนาะแต่งพาข้าวกินเนาะทุกคน
มาตักแล้วบัดนี้ แกงหน่อไม้
ชื่อหมูปะ
ชื่อหมูกระดูกหมู
บ่ชื่อหมูปะ
หมูปิ้น จากในตู้ซื้อ
ใช่ปะ
แม่ตู้ นี่ มีหมูปิ้นนำ ไปกินนำกันเด้อ บ๊ายบาย
แบบต้องเป่าเลยเด้อทุกคน กินร้อนๆ ไปมาจอกจุดตา ไปบอกกินข้าวแล้วเนาะ บ่หลายเนาะจากสองสามโตแล้วครับก็เมื่อ
อืม พอแจ่ว
เออมีแล้วไปปะ บ่ได้ไปไปส่งวอไปบ่
เขาเอิ้นว่าบ้าน
เปลี่ยนนะเปลี่ยนมุมนะ ปูแดง แซ่บๆเลย บางคนเขาก็ใส่ในกระปูนานะ บ่แซ่บเนาะ ต้องทำกระปูแดง
มันหอม
เราเคยกินแล้วใส่หอยแครงน้ำมัน
พอใช่ยัง
ยังแซ่บเลยหอยแครง
พอใช้ไม่ต้องแค่
จะบ่มักหอยแครงบ่ อืม มันหอมแบบ
บ่มักอาหารทะเล
ย่างก็ไปย่างก็มา
อืม ตื่นเก้าตลาด งานก็ งานกลับบ้านยังเลย
ย่างก็มาเอากล้องเนี่ย ไปอ่ะ พอแล้วอีหยาบอกพอแล้วน้อยเดียว พอแล้วว่าถ่ายคลิปลง YouTube เออ พอแล้วถ่ายอ่ะ ไปน้อยเดียวพอแล้วว่ะ
ยังกาบอกเขาชื่อพี่ผิวนะ
ซื้อไปไหนแล้วอ่ะนะ
มักลืมเลยเขาคนก็เพลงนะมันจะซื้อที่เราได้
ก็มียอมได้ไหม
อืมเดี๋ยวหาย
อืม เธอนั้นไม่แล้วเนี่ย เคยทาได้ไหม แต่ละปีนะ
แซ่บเบย
สุดยอด
ตอนนี้ก็เบิ่งบะมอนไปนำเนาะ เบิ่งบะมอนไปนำแล้วก็
อืมไม่ไข่เลย
กินไปนำ
ไข่กูเด้ง
กูอยากได้มันจะท่าได้มากแต่ไม่สมอง
โก้หิวข้าวบ่โก้
จักก็สมอง แล้วมันท่าได้มาก
แต่มันนอน
กลางเว้นมันกลางคืนมันเว้น ยาลูกค้ามีแน่นะ
ตอนนี้ก็ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อทุกคนเด้อ
วันนี้เราก็สิกินข้าวแล้วแล้วเราสิมาปิดคลิปแทนอ้าย เพิ่นว่าให้เราปิดคลิปแทน แฮมนี่ก็จบเพียงเท่านี้ ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคน สวัสดี